สวัสดีค่ะครูลูกน้ำค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนะคะเริ่มมีความต้องการของมนุษย์นะคะ มากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ซึ่งตัวนักเรียนนะคะก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็ได้มีการนำเทคโนโลยีนะคะ มาใช้นะคะประยุกต์ในชีวิตประจำวันแต่ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนรู้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ
เรามาเริ่มเรียนกันดีกว่าค่ะนักเรียน เทคโนโลยีอวกาศคือ เทคโนโลยีที่ใช้ในการสำรวจสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในโลกและนอกโลก โดยนำความรู้ที่ได้จากการสำรวจนะคะ มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเทคโนโลยีอวกาศมีอะไรบ้าง ข้อแรก กล้องโทรทัศน์ 2. จรวด 3. ยานขนส่งอวกาศ 4. ดาวเทียมและสุดท้ายคือสถานีอวกาศเป็นไงรูปครูสวยไหมนี่ต่อไปเรามารู้ในเรื่องของประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศกันดีกว่าค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงกล้องโทรทัศน์นะคะ กล้องโทรทัศน์นั้นช่วยสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวต่างๆ ที่อยู่บนท้องฟ้าของเรา เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากดูดาว นักเรียนสามารถเอากล้องโทรทัศน์เนี่ยมาดูได้เลยนะคะ ต่อไปดาวเทียม ช่วยในการพัฒนาด้านการสื่อสารบนโลกให้สะดวกขึ้น ยังช่วยในการสำรวจทรัพยากรและสำรวจสภาพอากาศของเรานี่เอง เอาละค่ะนักเรียนยังมีอีกนะคะ ตัวอย่างอีกหลาย ๆ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถตามในแบบฝึกหัดในหน้า 171 ได้เลยว่า ประโยชน์ของเทคโนโลยีต่างๆ นอกจากที่ครูจะยกตัวอย่างแล้วเนี่ยมีนอกเหนือจากนั้นอีกนะคะ ให้นักเรียนลองเปิดหน้า 171 นะคะ แล้วก็ลองดูนะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะคะอ้าวต่อไปเข้าสู่คำถามของเราดีกว่า ข้อใดกล่าวถึงนักดาราศาสตร์ได้ถูกต้อง ข้อแรกศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับดาวและวัตถุในท้องฟ้า 2. ศึกษาเกี่ยวกับสภาพอากาศบนท้องฟ้า เร็วครูให้เวลาไม่มาก หมดเวลานักเรียน ข้อที่ถูกต้องก็คือ ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับดาวและวัตถุบนท้องฟ้านั่นเอง ข้อที่ 1 ใครตอบถูก เก่งมาก ต่อไป ข้อที่ 2 เลยคำถาม ใครเป็นผู้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสง อย่าดูนะ อย่าเปิดย้อนหลังดูนะ เรียนไปแล้วด้วยข้อแรก กาลิเลโอกาลิเลอี ต่อไปเซอร์ไอแซคนิวตัน ใครเป็นผู้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสง ครูให้เวลาไม่มากนะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องคือเซอร์ไอแซคนิวตันค่ะเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเป็นผู้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสงนั่นเองจ้าส่วนกาลิเลโอกาลิเลอีเป็นผู้พัฒนากล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงนะจ๊ะเด็กๆอย่างงงนะจ๊ะกล้องโทรทัศน์หักเหแสงเนี่ยเราได้ทำการทดลองไปแล้วนะคะเราได้ทำการทดลองไปแล้วเนาะอ้าวต่อไปข้อสุดท้ายท้ายสุด ถามว่า ดาวเทียมดวงแรกของไทยมีชื่อว่าอะไร ง่ายๆนะ ดาวเทียมไทยคมกับ ดาวเทียมสปุกนิกวัน หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาห้ามดูเด็ดขาดเฉลย ดาวเทียมไทยคมจ้า เพราะ ดาวเทียมไทยคมนะคะเป็นดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยของเราส่วนดาวเทียมสปุกนิกวันเป็นดาวเทียมดวงแรกเหมือนกันแต่ว่าถูกส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกเมื่อพ.ศ. 2005 นั่นเองซึ่งดาวเทียมสปุกนิกวันเนี่ยเป็นดาวเทียมของประเทศรัสเซียนั่นเองจ้าอ้าวใครตอบผิดตอบถูกเดี๋ยวเรามาเทียบคะแนนกับเพื่อนๆในช่วงที่เราเปิดเทอมกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวครูจะถามด้วยว่าใครได้กี่คะแนนเนาะอาจารย์ไปเลยจ้า
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ตอบคำถามของคุณน้ำครบทุกข้อไหมคะ ถ้าใครตอบถูกครบทุกข้อนะคะ แสดงว่าคนนั้นเก่งมากๆเลย ส่วนใครนะคะที่ตอบผิดนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เอาไว้แก้มือในคลิปหน้าได้นะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะคุณน้ำฝากใบงานนะคะ ซึ่งในใบงานของคุณน้ำนะคะ มีทั้งหมด 2 ตอนนะคะ ซึ่งในตอนที่1นะคะ เป็นการถามตอบแบบสั้นนะคะ พร้อมทั้งให้เหตุผลด้วยนะคะ แล้วก็ในตอนที่2นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยออกแบบจรวดนะคะ ออกแบบจรวดก็คือวาดภาพนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งบอกประโยชน์ด้วยนะคะ ว่าประโยชน์เนี่ยจรวดที่เรียนออกแบบมาเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะ โอเคค่ะ ฝากด้วยนะคะนักเรียน แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ คิดถึงนะ